สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง บายดีพี่น้อง
สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้มทั้งซองป้าเม้า สำบายดียามไก่เพน คลิปนี้นำเสนอพาเบิ่งพาส้ม เด็กหน่อยกำลังกิน กินข้าวปุ้น อีหลากับน้องหานคือบ่ใส่ผักลูก คือบ่กินผัก
อันไปแย่
เออเอากินกินน้ำยาป่นเลยลูกจางหรือเค็ม คันหมักหวานก็หยดน้ำตาลใส่ก็ได้ คันพอดีแล้วก็งัดเลย
ไข่ร้ายอีหลีของเรา
แซ่บบ่ลูก
ผูไข่ตัวใด
เฮาจะเอิ้น เด็กหน่อยมากิน
จางๆเลยนะ
ดิวเอ้ย ดิว ดิวฮะก็ตื่นนอน ป้าเมาก็อยากแล้วโอ้เห็นร้านกินอยากแล้วล่ะ มื้อนี้มีข้าวปุ้นสิบเอ็ดโลเด้อเนาะซื้อมาแต่เมื่อวานเนี่ย หาก็มาเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินมื้อนี้ อันนี้ก็สิไป เบิ่งรายละเอียดก่อนเนาะว่าเงินร้อย ร้อยหนึ่งเนี่ยได้กินจักเทื่อ อืม ลูกหลานกินอยู่ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าซั่น <laughs> ทบทวนก็เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เงินร้อยหนึ่งนี่ใส่ดนเนาะใส่หึง ไอ้แม็กทิวฝากเงินมาให้ป้าเมานี่ตั้งแต่ผู้ ตั้งแต่พ่อมกับสาวแพงพู้นแหละน่าจะเป็น ป้าเมาก็บ่ได้ใส่อันเบิ่ง แลกเป็นเงินบาทนี่สามพันสามร้อยห้าสิบ เบิ่งซื้อกินจักงวดเนาะ ซื้อกินจักงวด จอกอยู่แถวตู้บ่อึดก็หาเอาตี ครั้งทำอิฐก็ซื้ออันยำเนาะเฮ็ดยำสู่ลูกสู่หลานกิน แล้วก็ อันซื้อข้าวโพดซื้อ น้ำตาล ซื้อดนมาแหละเนาะจนหลงจนลืมละ หนึ่งพันบาท งวดทำอิฐ อ่า งวดที่สอง หกร้อยสามสิบ ป้าเมาสิสรุปเลยเนาะ สิสรุปเลยย่อๆเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินทั้งเบิดนี่ ป้าเมาสรุปรวมเลยสิบ่เว้าหลายเถื่อเนาะ เถื่อที่ มันเป็นงวดเถื่อที่หนึ่ง อ่างวดที่สอง งวดที่สองงวดที่สาม นะ แล้วก็มางวดอันที่สี่
เป็นอะไร แซ่บ เฮ็ดอยู่บ่
อืม เหลือหกร้อยเจ็ดสิบพอดีซื้อเบิดเมื่อวานนี้ซื้อข้าวปุ้นเนาะทั้งซื้อปลาซื้ออิหยัง พอดีเบิด สรุปรวม สรุปรวมเบิด สามพันสามร้อยห้าสิบบาท หมดเป็นที่เรียบร้อย เป็นเงินของไอแม็กทิวทาง ยู เอส เอ เป็นได้ลูกเพชรบ่ เพชรบ่อีหละ แซ่บบ่
เด้อผู้ใดเฮ็ดกินน้ำเด้อ
เอานะกินน้ำน้ำเลยตักน้ำมากินพี่นางยับเอาอ้ายเนี่ยมันจากห่อนทั้งน่ะถอยมาบางพี่ ถอยเอากันหน่อยตี้อ้ายกับผู้กินแซ่บ
เจ้ากินเบิดอยู่บ่กินให้เบิดเด้อคนละจับน่ะ
จางหน่อยหนึ่ง
จ้างกับน้ำปลาก็มีอยู่ครัวบ่ ป้าอีหลาคือคิวเทใช่ปะ
เบิ่งสิเบิ่งสิซีมเบิ่งแซ่บอยู่บ่ป้าเมาเฮ็ด สบายดี
เขาก็บอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ทั้งไอแม็กทิวทั้ง ยู เอส เอ
ซิมมันก่อน
ขอให้บุญรักษา
เท้า
อยู่เย็นเป็นสุข
มาได้เฮ้ย
สุขกายสุขใจ เจริญเจริญเด้อไอเด้อ
จะซีมป้าเมาทำก่อนไม่ได้กินตั้งนาน
ฝีมือป้าเมาป่ะ ป้าเมาเป็นคนอันส่งเครื่องให้ป้านวลเฮ็ด
น้ำยาอันน้ำยาป่านี่บ่ได้กินซีมือป้าเมาจักเถื่อ
แม่น ว่าบ่
มีแต่เห็ดกินเอง
อืมเฮาก็สิกินกันแหละหิวล่ะ อิ่มแล้วลูก ยังบ่อิ่มเออยังบ่อิ่มเบิ้นเบิ้นแค่ว่าเบิ้น
เอามา มันกินแจ๊บดีๆได้นี่ เอาเครื่องหรือเอาบะจับลูก
โอเค ทุกคนสบายดี
สบายดีปะไทยดีปะลุง
ทุกคนสบายดีส่องปลาเมา
โอ้ใส่พักบ่บัด
ขวัญใจ
หมอพิว
เอ้ยหล่อยิ้มหล่ออีกได้ซื้อร้านก่อย
หืม
ยิ้มหล่อ
เอาพักหมอหมออยากไปตีมวย
อืม ลืมเอาพักเดี๋ยวไปตีมวย กินพักแล้วตีมวยเก่งบ่
นางของมึงนี่ นางของมึงมันสิบเอ็ดนาทีได้เอื้อหยุดแล้วเด้อ
มีพัก
ผักเสริมสื่อมาเบื่อด้วยของตัวเอง
ตามคือแดง
ขอบใจทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ถ้ามันเบิด
ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ หม้อหนึ่งเลยมื้อนี้ หม้อเบอร์เบอร์สามสิบสองน้ำยามัน บกไปเติมหนึ่งแล้วข้าวปุ้นสิบเอ็ดโล
ได้สับปะนวล
ปะนวลไปเคี่ยลูกเคี่ยเต่าปะนวลเราเบิ้ลแล้ว เห็นแล้วเราก็ใส่ก่อนหมูเลย
อืม แล้วพ่อแล้วจังมีแต่หม้อ
อ้าว บักเบิ้ลลืมไปสู่
กินกินลูกอย่าว่านั่นนั่นนี่หิบกิน
เบิ้ลเด็กคู่
ข้าเจ้าตามมาเบิดบ้านนี่ซุมเจ้าสิบ่ได้กินเข้าใจบ่ มันสิหลายโพดลูกคนสิหลายก่อนข้าวปุ้น
โอ้เขาพูดแม่งโคตรร้ายทุกอย่าง
โคตรหลายแล้ว ผู้ใหญ่บ่ทันกินลูกกินแต่ซุมเจ้า เดี๋ยวผู้ใหญ่มานี่ ยังมาบ่เบิดร้านป้าเมายังมาบ่เบิด
แม่กิ่งไม่ได้โทรบอกว่า
เคยเห็นไหม
เดี๋ยวสิพาพะแน่
นั่ง
ลืมแม่กิ่งล่ะ
นั่งนัชชา ไม่ปิ่ง นั่งนั่งซี่มันอยู่ผูก
อืมเอากินลูกกิน
อยู่บ้านตั้งแต่
กินกินกินบ่เว้าหาให้ซุมเจ้าหั่นแหละกิน
ไปสู่ยังบ้านไกล
<laughs>
แบบมันเอาบีจับกันเนาะ
เออ
คนเอาบีเดี๋ยวไปนี่เข้าจักที่บ้าน นี่ ผู้อย่างเขายังเนี่ย
นี่ฮะแหละ
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืมปงลงลูกปง
แซ่เบิร์ดแหละ
แซ่บเบิดแหละ
ยามน้าผู้แรกก็ถูก
ให้บ่อิ่มแล้วมาเอาใหม่
น้ำเบิดก็กดเอาไม้กดให้น้องแน่เดือนเดือดเจ้าผู้อยู่ใกล้นะลูก กดน้ำให้น้อง
มาบัด
บอสเอาให้เอื้อยกด ลูก
กำลัง
เออให้เดือนเดือดกด
ว่าได้ ไปไผ
กดไว้โลดไผอยากก็กินลูก
บัสบัส
ปลาดำมาเลย
อาหารเพล
โอ้ มาขายหัวให้ป้าเนี่ยชู
ไผสิไป เอ้ยหน้าใหญ่ เพิ่น โอ้บ่ได้เอามาคนเดียวเนาะมื้อนี้ คือบ่เอาขวัญใจมานำ
อืม
บ่ได้เอาบ่บ่ได้เอา
กวนใจผู้หมักกินนะ
บ่
กวนใจผู้หมักกินข้าวปุ้นนะคือบ่มา
สบายดี
ขวัญใจเผากะ
เออว่าสิโตก้ามื้อนี้
อืม
ฮะ ยังยังบ่ได้
แต่แต่ข้าวปลูกแล้วติจะสิตกนะ
เออแต่ละคำว่านี่ก็เอาขึ้นแล้วมันสั่นเนาะ
เอาเอื้อย เอาจับหนึ่งไปกินก่อน
ประกอบ กับไผบอก
ถ้าไม่อิ่มก็มาเอาใหม่
เป็นอะไรบ่เล่าเบิ่งตัวนี้
เออ
มันจะเป็นอะไร
อิ่มแล้วบ่ลูกอิ่มแล้วบ่
บ้านนี่บ่วัดแซ่บมานี่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ยาลูกเด้อล้างมือใส่กระซ้ำนะ
คนไม่บอกนะ
เออบ่เบิดป้าไว้ป้าไว้ลูกป้าถ้วยไว้หั่นแหละ
เพิ่นที่บอกบ่วัดมันบอก
ป้าไว้แม่แม่เฒ่าสิเก็บเอง ย่านร้านเห็ดถ้วยแตก
สบายดีพี่น้องทุกคน
ผ่อนลงในลูกเสียงโทรศัพท์ไผ
กระปุ่นเด้อ
ของใครพรหน่อยนะคะ
น้องยา น้องลูกป้อนแม่ลูก
ผ่อนเสียงลงในลูก
น้องไอ้ป้อนลูก
เรียนลงบ้านจะจังเนี่ย
หมออืม
แม่เฒ่าถ่ายคลิปลูกล่ะแม่เฒ่าถ่ายคลิป
ผ่อนลง
เจ้าเจ้ารู้ไหมเนี่ยทุกคนเขารู้หมดนะป้าถ่ายคลิปแล้วจะปิดไว้
อืม
เออ <laughs> อ่าเฮ้ย อยู่นั่นนี่นะไพ่ที่หนึ่งตัวว่าร้านเอง
เป็นไง
จักจับลูกจักจับ
เป็นยังไง
โอ้
ปลาถูก
สามจ้า
<laughs>
สบายดี
เอ้ยสบายดีเออเก่งเก่งเก่ง
อันนี้ที่หนึ่งนั่น
ร้านสาวจานขีด เบิร์ดสามจับบักใหญ่แซ่บบ่ลูก
มันแสบแห้งเนาะ
กินใส่น้ำแล้วแล้วมากินอันใส่ซีอิ๊วบาดนี่ <laughs> อุ้ยน้องแพรว่า
อิ่มอยู่แล้ว
สุดยอด ดิวแซ่บบ่ลูก ยกโป้ลูกยกโป้
ยกหัวไปไว้ยก
เอ้ยสบายดีโอ้ยน่าหักแท้
สบายดี
สบายดี
เอ้ยน่าหักแท้
แซ่บไปเลย
อืม
หามาดีป่าลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
สบายดีบ่าน้อง
เอ้
เดี๋ยว
ย
เดี๋ยว
ยกโป้แน่นี่
เลยทำเหมือนเดิม แซ่บบอลนะ
แซ่บบ่ลูก
วัด
มาแสบอยู่ลูก
แซ่บอยู่ลูก
ตอบตอบแซ่บเยอะ
ยกโป้
เอ้ย
ยกมือให้
สปีกอังกฤษดูแซ่บมาจังไหน
ลืมแล้วไปแล้ว
ยำ อ้าว
เอาหันหน้ามาเว้า ยำมี
ยำถูกไปว่าให้ป้าลุงพาลุงยำ
อืม ไม่ว่าเลยฟังไปลง
อย่าหัวไปบุญบรรณาจารย์ยำหมี่ยำหมี่ประมาณว่ายำหมี่ได้ไหมมันจะมียำหมี่แล้วเนี่ย มันบ่มียำหมี่ลูกมันบ่มียำหมี่
ฮะ เออกระยามันลูกกระยามัน
มันว่าแซ่บเลย ยำหมี่ยำหมี่มันว่าประมาณว่ายำหมี่ในใจมันบ่มียำหมี่ มีแต่ดาซี่เนี่ย มันน่ะแซ่บ
ไปอันซ่อนท้ายรถน้ำเองไปนะอุ่นยอดยังวะ
อืม
ไปแล้วมันว่าภาษาอังกฤษห้องเพลงไปอีก
อืม
โอ้
ร้องก็ร้องแต่เพลงอังกฤษ
กับอันเพิ่นทองอันหนังสือหันเด้ เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เขาอยากหัวมา เรียนว่าภาษาเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาได้ทำคลิปอีกต่อไป โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนสบายดี